สวัสดีจ้าสวัสดีครับพี่น้องป้องไปทักทาย เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะ เหมือนเดิมในเช้าวันเสาร์ ในบรรยากาศที่ฝนตกปล่อยๆเนาะ ว่ามันปล่อยละบางครั้งก็แบบมาแรงเลยบางครั้งก็ปล่อยๆบางครั้งก็ ซาไปหยุดไปแล้วก็ตกลงมาอันนี้มันมันใช่มันมันโมเมนแบบมันไม่ใช่ฝนธรรมชาตินะทุกคนเนาะมันเป็นพายุนะคะพายุ อ่าคันแมกิว่าสันว่าโอ้สมมติว่าคัน อีปิสนหามันเอ้ยว่าสัน เหตุให้ผู้คนเดือดร้อนมากมากได้รับผลกระทบกันเยอะแยะมากมายสี่สิบสี่จังหวัดของประเทศไทยนะคะที่โดนพายุตัวนี้ แล้วก็ก่อนที่มันจะ เคลื่อนเข้ามาถึงประเทศไทยไปทำลายประเทศฟิลิปปินส์มาแล้ว มีผู้ประสบ ภัยในครั้งนี้ก็ เสียชีวิตเป็นร้อยนะคะทุกคนที่แจ้งมาก็คือเป็นร้อยนะคะอาจจะเยอะกว่านั้นแต่เขาอาจจะยังแบบว่า ข่าวยังไม่กรองนู่นนี่นั่นอย่างสี่นะ โอ้สุดยอดนะคะสุดยอด อ่าเวลาเขาต้องการอ่ะ อยากได้เขาใส่น้ำมันไปอยู่ใส มันไปอยู่ใสมันไปอยู่ประเทศใดมันไปอยู่อ่าวใด มันคือบ่มาสนิบุญว่า อ่า ช่วงเขาต้องการน้ำแม่นบ่ มันจะมีพายุ <coughs> พายุบัวลอย พายุบัวลอยมาน่ะได้น้ำได้น้ำเขาตรงนั้นตอนนั้นล่ะก็คือ เขาไปสูบน้ำใส่เขาแล้วก็แบบว่าเออพอประมาณแล้วล่ะรอเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนเบิ่งมาสั่ง พอดีสูบจ้างพวกเอานอนไปสูบ น้ำใส่แล้ว สองสามวันตก พายุบัวลอยมา แล้วมันจะแบบมันจะมีข่าวแบบว่า อ่ามีคำแจ้งเตือนอ่ะมีข้อความแจ้งเตือนจาก เอส เอ็ม เอส เลยนะเข้ามาในโทรศัพท์ของทุกคนเลย วันนั้นทั้งวันมื้อวันที่เท่าใดล่ะ ที่ห้าหรือวันที่เท่าใดแหละมันบอกอีกสองวันพายุตัวนี้จะเคลื่อนเข้าถึงประเทศไทยให้ระมัดระวังเก็บของไว้ในที่สูงนู่นนี่นั่นอ่าตรงใดที่มีแบบ ความเสี่ยง อยู่ที่ที่ที่ต่ำอ่ะนะให้เก็บของขึ้นไปหน้าที่สูงนู่นนี่นะคือเขาก็เตือนมานั่นแหละก็ใช่ตามที่เขาบอกมาเลยนะตอนนี้มีผลกระทบไปเยอะแยะมากมายหลายจังหวัดสี่สิบสี่จังหวัดนะ บ้านพวกญี่ปุ่นตอนนี้มันบ่ได้ท่วม ไม่ไม่ท่วมบ้านแต่ว่าท่วมข้าว <laughs> คนที่ว่านโอ้คนที่อันตาเขาเกี่ยวเขามาแล้วอะ กองโดยที่ไม่ได้เห็นแดดเลยมาหลายวันแล้วด้วยอืม ก็คาดว่าก็คงจะประมาณวันที่เก้านะคะวันที่เก้าพรุ่งนี้มะรืนก็คงจะเคลื่อนออกไปแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวก็จะได้ตากเขาตากน้ำแล้วก็ได้ว่านเอ้ยได้อันเกี่ยวเขาเกี่ยวหยังกัน ต่ออีกนะคะยายบุญก็กาว่าให้ พายุออกนั่นแหละก็จังสิหารถหาหยังไป ไปเกี่ยว ให้มันลุล่วงไปนะคะก็จะได้เสร็จสรรพในฤดูกาลทำนาของปีนี้ซะ พอมัน ปีนี้ก็บอกเลยว่ามันมัน มันมีผลกระทบหลายๆตั้งแต่ ตั้งแต่ว่านไปละตอนที่แรกว่านไปละคือเขามันงามแห้ง งามเกิดเสมอดี แต่พอพอผลสุดท้ายแล้ว ว่านไปแล้วเขาเกิดแล้วฝนบ่ตกฝนทิ้งช่วงทุกคน มันก็เลยให้เฮา <coughs> เสียอัน เสียอันเขาเสียหยังเพราะว่าเขามันตายเนาะหญ้ามันก็เกิดตอนนี้หญ้ามันก็หลาย ก็เลยเฮ็ดให้เฮามีผลกระทบ อืม ประมาณนั้น แม่งคือหัวก็เปิดเคียงเนาะบัดนี้ ก็จังว่าตัว งานบุญพี่น้องงานบุญ บุญแจกข้าว แจกข้าว บัดนี้ก็สิมีเรื่อง บุรีรามาอีกคือเก่าหลอกของเจ้าเก่านั่นแหละเจ้าหมู่ว่านนี่แหละเย้บุญอ่ะเข้าไปเบิ่งในช่องของแกแล้วนะ เข้าไปเบิ่งในช่องของแกแหละยายนี่นะ เออ มีสื่อใน user อืมมีสื่อใน user ยายบุญสามารถออกได้เพราะว่ามัน มาอยู่ในช่องยายบุญเนาะ ยายคินดีอหย่างเนี่ย อืมอาจจะอยู่ทางนู่นแหละส้น ทั้งฟินแลนด์หรือสวีเดนหรือ เดนมาร์กนี่ยังไปพุ่นละ เอามาอีกแล้วฝน เข้ามาอีกแล้วนะคะไม่ยอมเลิกลาไม่ยอมเลิกลาเออบัดนี้ว่าญี่ปุ่นนะ เออระวังระวังจะโดนหมายศาลระวังจะมีหมายศาลไปถึงหน้าบ้านจ้ะ เนี่ยบนว่า อะไรก่อนหญิงอะไรก่อนสาวอะไรก่อนเธอเป็นอย่างเธอนะมาคุกคามฉันก่อนเธอมาบูลลี่มาเหยียดฉันก่อนนะฉันไม่ได้ไปว่าอะไรเธอก่อนเลยนะเออฉันอยู่ในพื้นที่ของฉันฉันทำคลิปไปเพื่อจะเตือนสาวๆสายฝอนู่นนี่นั่นว่าไม่เออบ่อยากให้ไปเสียเงิน บ่อยากให้ไปเสียเงินอัน อ่าเขาหา ฝอในเพจเสียเงินนู่นนี่นั่นเออเพราะว่าเพจฟรีมันก็มีเยอะแยะอหย่างเนาะเขาก็มาเตือนกันแล้วเจ้าอ่ะ แล้วเจ้าอ่ะเสือกกะโหลก เสือกนะว่ามันธรรมดานะเสือกเลยแหละ เออเข้ามาว่ายายบนอ่ะไปเดือดร้อนไปแซะเขาแซะ แซะพวกกัน มาดามสายฝอที่เขาหาอันฝอให้กับผู้หญิงไทย ไปเสียกไปแซะเขาว่าสันว่ายายบนไปแซะเขาทั้งที่ตัวเองน่ะเข้ามาบูลลี่ยายบนนะเออว่าบ่ประสบผลสำเร็จในการอันเดินสายฝอหาฝอมาขึ้นข้อนชีวิตก็ไม่มีใครจริงจังโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างที่ยายบนขึ้นแขวนไว้ให้ เอฟ ซี ยายบนได้อ่านคอมเมนต์ของคุณเธอน่ะอืมแล้ว แล้วยายบนอ่ะไม่เคยได้ไปเอ่ยถึงคุณก่อนเลยไม่ได้ไปว่าอะไรของคุณไม่ได้ไปว่าอะไรก้าวก่ายเรื่องอะไรของคุณเลยแต่คุณน่ะ เข้ามาเม้นแบบ บูลลี่นะบูลลี่เหยียดยายบนนะเออว่าจังสันจังซี่บ่ประสบบ่ประสบผลสำเร็จมีฝรั่งกี่คนกี่คนเขาก็บ่จริงจังล้มเหลวในการเดินสายนี่มาครึ่งค่อนชีวิตไม่ประสบผลสำเร็จ ยังกล้ามาแนะนำคนอื่นนู่นนี่นั่นคือหลายๆอย่างที่คุณพูดมาน่ะคือคุณบูลลี่ฉันนะฉันไม่ได้ไปว่าอะไรคุณเลยนะแล้วพอฉันตอบกลับฉันก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรมากมายแบบเสียหายมากมายนะตอบกลับตามความเป็นจริงด้วยเหตุและผลที่คุณบูลลี่มาเออแล้วคุณจะมาฟ้องอะไรฉันก่อนหญิงสาวเออบ่เป็นหญิงเว้ยสาวเว้ยเออสาวแปดสิบหรือเปล่าก็ไม่รู้เออบอกว่า แบบนี้มีมีต่อมาในในเมนนี่นะไม่ยอมนะคะไม่ยอมเลิกลา เออฉันก็นึกว่าคุณเป็นคนดีสุดท้ายคุณก็ แบบเมื่อก่อนก็เข้ามาดูแล้วก็เหมือนกับให้กำลังใจแต่แฝงไว้ด้วยความ ไม่ใช่อืมไม่ใช่ นี่แหละเขาว่าคนเฮาอ่ะ จะดีจะชั่วจะจริงใจไม่จริงใจมันก็จะออกลายในถึงในในที่สุดประมาณนั้น นะก็ทุกอย่างก็ออกมา อืมทุกอย่างก็ออกลายมาฉันไม่ได้ไปว่าอะไรเธอก่อนเลยนะยหล่อนเธอนะเป็นคนเข้ามาเมนว่าฉันก่อนนะฉันจะฉันจะเตือน ฉันจะเตือนเพื่อนๆของฉันเพื่อนๆของฉันจะเชื่อไม่เชื่อมันแล้วแต่แล้วเธอไม่เชื่อเธอจะมาเดือดร้อนอะไรแล้วก็จะมาแบบว่าเออล้มเหลวในชีวิตนู่นนี่นั่นอืมตั้งแต่เดินสายฝอมาล้มเหลวมาโดยตลอด เออหาดิ้นรนหาฝอมาขึ้นคล่องชีวิตก็ไม่มีใครรักจริงไม่ประสบผลสำเร็จเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมหันมาดูตัวเองก่อนไหมว่าบกพร่องตรงไหนนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะแล้วก็ว่ายีบนไปเซะ พวกมาดามสายฝอที่เขาหา ฝอให้ผู้หญิงไทยฉันไม่ได้ไปเซะฉันไม่ได้ไปว่าชื่อใครนะแต่ฉันก็รู้ว่าเพจไหน ที่เขา หาเงินแบบบนหลังคนน่ะหลอกลวงอ่ะฉันก็เอามาเตือนให้เพื่อนๆได้เปิดหูเปิดตาให้ได้รู้ในโลกกว้างแล้วมันผิดตรงไหนหรือเธอเป็นคนหรือเธอเป็นคนประเภทนั้นเหมือนกันหรือว่ายังไงแล้วก็จะมาบอกว่าจะเออระวังหมายศาลจะถึงหน้าบ้าน ด้วยเหตุและผลอันใดหรือ ด้วยความผิดอันใดของฉันหรือฉันเป็นคนเริ่มก็เริ่มต้นก่อนเหรออืม ยบนเบิงแล้วเหมือนว่าเขาบอกว่าในในในเม้นนี้นะคะทุกคน มีการศึกษาจบมาหลายๆจบมาแบบต่างๆจบมาแบบต่างๆสาขาโน่นนี่นั่นนะมาที่บนจะอ่านให้ฟัง อืมคนเขาเอิ่นว่า มีความรู้แต่ว่าเอาไปใช้ประโยชน์ไม่เป็นเอามาเที่ยวบูลลี่คนอื่นเอามาเหยียดคนอื่นเพิ่นว่า เข้าไปเบิ่งชื่อใน user แล้วนะรู้หมดแหละว่าชื่ออะไรนะคะ เออฉันรู้แหละว่าคุณชื่ออะไรคุณ คุณอี มาดามหรือเปล่า คินดี้ คินสิ เค ไอ เอ็น คินดี้ไหมเออออกชื่อได้นะถ้าคุณยังเข้ามาก้าวก่ายในพื้นที่ของฉันได้ ฉันเป็นคนบุคคลสาธารณะก็จริงแต่มันไม่สมควรที่คุณจะมาก้าวก่ายหรือบูลลี่ ชีวิตของคนอื่น อืมเขาจะเขาจะผิดหวังเขาจะสมหวังเขาจะเป็นยังไงมันก็เรื่องของเขาคุณไม่สมควรมาบูลลี่มาเหยียดมาซ้ำเติมใช่ไหมแล้วคุณจะมาฟ้องฉันเพื่อ เออด้วยความผิดอะไร ฉันอยู่ฉันมาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ยังวัยรุ่น ไปด้วยวีซ่าเรียน ไปด้วยวีซ่าเรียนก็แสดงว่าคุณมีฐานะเป็นคนมีอันจะกินพ่อแม่ร่ำรวยใช่ไหมเออพ่อแม่ร่ำรวยแห้งส่งไปเรียนด้วย ด้วยวีซ่าเรียนอยู่บ้านญี่ปุ่นนี่ก็ไปเยอะนะวีซ่าเรียนนะ อยู่บ้านญี่ปุ่นไปเยอะผู้ชายก็ไปที่ออสเตรเลียเขาก็ไปนะ ไปในวีซ่าเรียนนะคะไปไปทำงานค่ะวีซ่าเรียนแต่ทำงานค่ะไปอยู่ใสไปอยู่แบบไหนไปอยู่ร้านอาหารค่ะ ไปเยอะบ้านยายบนเนี่ยไม่ได้ว่าไปแบบไฮโซโกเกนะคะ ไปวีซ่าเรียนแต่ว่าไปทำงาน ไปทำงานค่ะหัวสักหัวขวมบไดีอยู่ได้เซ้าค่ะทั้งเรียนทั้งเหตุงานค่ะ อืมแต่กะอ่อนก้อนจะออกจากบ้านเงินทุนเงินอย่างกับพ่อแม่ค่ะบ่ได้ของรัฐบาลนะคะ ดิ้นรนไปเองค่ะ ฉันมาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่อายุยังวัยรุ่นมาด้วยวีซ่าเรียน มาด้วยวีซ่านักเรียน เรียนจบ สายอาชีพต่างๆอาชีพอะไรบ้างคะอาชีพต่างๆอาชีพบูลลี่คนเหรออาชีพเหยียดคนเหรออืมคุณสิบอกจังไหนก็ได้สาว เธอสิบอกจังไหนก็ได้เธอจะไปเป็นม้าดำไฮโซโกเกจังไหนก็ได้คุณจะ พูดยังไงพิมพ์ยังไงก็ได้เพราะว่าคุณไม่มีตัวตนในโซเชียล สิ่งที่สิ่งที่คุณพูดมา มันมีความเชื่อถือได้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แทบจะศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณจะบอกว่าคุณเรียนจบปอเอกปอตรีปอหยังกะซังเออจะเป็นปอตรีปอโทปอเอกด็อกตงด็อกเตอร์อะไรคุณก็พูดมาได้ เจ้าก็บอกมาได้สาว ด้วยคุณที่ไม่มีใครเห็นการใช้ชีวิตของคุณเพราะคุณไม่ได้มีโซเชียลคุณอยู่ในที่มืดคุณเหมือนอวตารอืมคุณจะว่าอะไรยังไงก็ได้ แต่ยายบุญน่ะ เปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโซเชียลตัวตนยังไงก็อย่างนั้น เท่าที่เธอเห็นแหละสาวว่าชีวิตฉันเป็นยังไง เออ ไม่ได้เลิศเลอ perfect หรอก จบสาขาจบวิชาชีพสาขาต่างๆ ที่ต่างประเทศไม่ได้มาด้วย ไม่ได้มาด้วยฝอไม่ได้มาด้วยฝรั่ง ไม่รู้อะไรอย่าพูดเลย เดี๋ยวหมายศาล จะไปถึงหน้าบ้าน เดี๋ยวหมายศาลจะถึงหน้าบ้านเพิ่นว่า ไม่รู้อะไรเพิ่นว่าเดี๋ยวหมายศาลจะรู้เดี๋ยวหมายศาลจะถึงหน้าบ้าน ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองน่ะอย่าเอาประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาแซะคนอื่นฉันแซะตรงไหนคะ ฉันแซะตรงไหนฉันบอกว่าฉันเจอมาแบบนี้แบบนี้คือเราเตือนกันนะคะเรามาแชร์เรามาแชร์เรามาเตือนแล้วความคิดของคุณการที่ฉันมาแชร์ประสบการณ์ที่ฉันเจอมาแบบเนี้ย มันเหมือนเตือนเหรอมันเหมือนมาแซะเหรอคำเตือนเนี่ย คันสั่นคนที่เขาเฮ็ดเพจ อ่าเกี่ยวกับ เตือนภัยผู้หญิงสายฝอ เขาก็ไปแซะคนทั้งโลกสิอย่างนั้นอ่ะอืม เขาก็เตือนเขาก็ทำโค้ดสอนเขาก็นู่นนี่นั่น เขามีตัวตนในโซเชียล เขาก็ไม่ได้ผิดคนไหนเชื่อคนไหนฟังคนไหนอยากรับรู้คนคนไหนอยาก ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเขาก็เข้าไปฟังแล้วเขาก็เออเอามันบ่แมน มันบ่แมนกะ อาจจะเป็นเหมือนที่เขาบอกมาเขาก็รับฟังกันใช่ไหมเขาไม่ได้บอกว่ามาแซะเหมือนที่เธอมาพูดว่าฉันแซะเขานะสาว การที่ การที่เธอพูดแบบนี้เธอนะเป็นคนแซะแซะฉัน แซะยายบุตร เข้าใจไหม เออเธอเรียนสูงอ่ะอาจจะความรู้กายอาจจะความคิดกาย เออพุ่งจูดลงพูดพุ่งจูดไปสุดสูงสุดจนตกลงมาต่ำสุดอยู่หัวไม่ตีนน่ะก็เลยคิดไม่ได้ ประมาณนั้น นั่นแหละนี่บนอยากบอกเลยว่าการที่คนเรียนสูงอ่ะไม่ใช่ว่าจะรู้ทุกอย่าง เจ้าก็รู้ในแนวทางที่เจ้าเรียน แต่สิ่งที่เจ้าไม่ได้เรียนเจ้าไม่ได้มีประสบการณ์เจ้าก็ไม่รู้แต่ข่อยบ่ได้เรียนข่อยบ่ได้รู้ในสิ่งที่เจ้าเรียนข่อยรู้ในสิ่งที่ประสบการณ์ของข่อย เออข่อยก็เว้าได้ใช่ไหม เพิ่นว่าอย่าเอาประสบการณ์ของตัวเองอย่าเอาประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาแทรกคนอื่นทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเมื่อไหร่ยายบุญไม่เคยบอกว่ายายบุญอ่ารู้หมดทุกอย่างไม่เคย คนไหนที่เขาเบิ่งคลิปยายบุญตลอดเขาจะรู้ว่ายายบุญบอกว่าบางสิ่งที่เรารู้ คนอื่นไม่รู้ แล้วสิ่งที่คนอื่นเขารู้เราอาจจะไม่รู้มิฉะนั้นแล้วเราก็แลกเปลี่ยนความคิดกัน เราไม่ได้ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเรารับสิ่งใหม่ๆเข้ามาตลอด ประสบการณ์ใหม่ๆกันสันนี้บุญไปหาเบิ้งอาจารย์นั่นอาจารย์นี่เอออ่ามาดามนั่นมาดามนี่ที่เขาแชร์ประสบการณ์มาดอกโค้ชทันน้อง อ่าชลลี่คุณอาจารย์จิ๋ม คุณย่ายสมสนิทอ่ามาดามท่าล่าหรือว่าอ่าป้าแก้วจังสิอืม หรือหลายๆมาดามแสงเดนมาร์กจังซี่บทไปฟังเบิดนะคะเราเราใฝ่หาสิ่งใหม่ๆหรือประสบการณ์ของคนอื่นไม่ใช่ว่าจะ เออว่าเจ้าของรู้เบิดมันไม่ใช่อีบทไม่ได้เคยไม่เคยพูดแบบนั้นเลยนะคะเราพูดตลอดว่า สิ่งที่เรารู้คนอื่นไม่รู้สิ่งที่คนอื่นรู้เราไม่รู้เราก็แลกเปลี่ยนและ แสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันไปประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันไปยี่บนบ่เคยว่ายี่บนรู้หมดรู้หมดรู้หมดไม่เออมีแต่เธอนั่นแหละไปเรียนเมืองนอกจบสาขาต่างๆมาสาขาต่างๆของเธอณที่นี้คงจะเป็นสาขาหาแซะที่ต่างๆนั่นแหละ อืมหาบูลลี่ที่ต่างๆนั่นแหละ อย่านะสาวถ้าเธอไม่อยากจะต่อปากต่อคำเธอหยุดไปเลยถ้าเธอไม่มาเม้นว่าต่อฉันก็จะไม่ต่อแต่ถ้าเธอมาต่อ ฉันก็จะพูด อืม ในเมื่อคุณมาเม้นอยู่ใน พื้นที่ของฉันฉันมีสิทธิ์ที่จะเอามาโต้ตอบใช่ไหม แล้วเธอจะเอาหมายศาลมาเพื่อ <laughs> เธอจะเอามาเพื่อ เธออยู่เมืองนอกแล้วเธอข้ามเม่นข้ามเม่นข้ามมาจากต่างประเทศมันก็ใช่คุณสามารถดูได้ทั่วโลกทุกคนดูได้ทั่วโลกทุกประเทศแหละเม่นได้นะคะแต่คุณก็ควรจะเคารพ ในกฎกติกาของสิทธิของเขาบ้างไม่ใช่ว่าอยากจะบูลลี่อะไรคุณก็บูลลี่อยากจะเม้นอยากจะพิมพ์อะไรคุณก็พิมพ์แต่พอเจ้าของช่องเจ้าของพื้นที่เขาเอามาตอบคุณก็หาว่า โน่นนี่นั่นจะฟ้องเพื่อตัวเองเป็นคนเริ่มต้นก่อน โอ้ยเรียนจบสูงเนาะสมองก็เลยเหลือหน่อย อ่ะยายบนจะอ่านให้เป็น ให้มันได้เนื้อนะคะฉันมาอยู่ต่างประเทศตั้งแต่อายุยังวัยรุ่นมาด้วยวีซ่านักเรียนเรียนจบจบสาขา อาชีพต่างๆที่ต่างประเทศไม่ได้มาด้วยฝรั่งไม่รู้อะไรอย่าพูดเลยเดี๋ยวหมายศาลถึงหน้าบ้าน ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันก็อย่าเอาประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาแทรกคนอื่นทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น คุณเปรียบเหมือนคนเรียนไม่จบสอบตก โดยตลอดแต่ยังทำตัวฉลาด ไม่ต้องบอกว่า เรียนไม่จบสอบตกหรอกฉันไม่ได้เรียนค่ะ ฉันไม่ได้เรียน เออสาวถ้าสาวมาเป็น เอฟ ซี ฉันประจำเลยอ่ะจะรู้ว่าฉันพูดประจำว่าฉันเรียนแค่ปสอง ฉันเรียนแค่ปสองฉันรู้แค่กอไก่กอกานะคะฉันเรียนถึงปสองนะคะหูตักกอไก่หอดฮอดหูแค่นั่นนะคะสลาสลาแค่นั่นฉันไม่ได้รู้อะไรมากมายแต่ทำไมฉันถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ในโซเชียลได้ เพราะฉันมีประสบการณ์ การเรียนรู้มันไม่ได้เกี่ยวกับต้องไปนั่งอยู่ในห้องเรียน เราเรียนรู้เราทำภาคทฤษฎีกับภาคปฏิบัติมันต่างกันจ้ะสาว เธอเรียนในห้องเรียนจบคอร์สมาแต่ความสามารถเธอทำได้ไหมไม่ได้บางคนน่ะเออไปเรียนจบมาจะทำอะไรต้องมาเปิดหนังสือดูใน ผู้เลี้ยวอืมทฤษฎี เปิดหนังสืออ่านเปิดหนังสือเบิ่งอันนั้นเฮ็ดไปยังสันนี่ต้องมาเปิดหนังสืออ่าน แต่คนที่เขาเรียนด้วยภาคปฏิบัติด้วยประสบการณ์เขาไม่ต้องไปดูหนังสือ เขาเรียนผิดเรียนถูกเขาเฮ็ดเอง เขารู้ด้วยการที่เขาไม่ได้ไปนั่งเรียนในห้องแต่เขาเรียนเขาทำด้วยการที่เขาทำจริงๆ เขาเรียกว่าภาคปฏิบัติกับภาคทฤษฎีมันไม่เหมือนกันจ้ะสาวฉันบ่ได้เรียนในห้องเรียนฉันบ่ได้จบสูงแต่ประสบการณ์ของฉันผ่านมาเยอะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เข้าใจหรือยังคะบ่ต้องบ่ต้องว่าฉันไปแสะคนเธอนั่นแหละมาบูลลี่ฉันก่อน ว่าฉันจังสั่นจังซี่เออว่าฉันล้มเหลวในชีวิตนู่นนี่นั่น แล้วมันเกี่ยวอะไรฉันจะผิดหวังฉันจะสมหวังฉันจะจังสั่นจังซี่มันก็เรื่องของฉันนะเออมันมันไม่ได้ไปเดือดร้อนเธอไม่ได้มาหาฉันกินจะสาว แล้วจะมาบอกว่าควร เข้าไปดูควรหันไปดูตัวเองว่าบกพร่องตรงไหน เออ เดินสายนี้มาครึ่งค่อนชีวิตล้มเหลวมาตลอดยังจะมาสอนคนอื่น เป็นอย่างล่ะฉันสอนเป็นอย่างล่ะฉันก็เอาชีวิตการที่ล้มเหลวของฉันเนี่ยมาเป็นประสบการณ์มาเป็นบทเรียนแล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้รู้ ฉันไม่ได้อายนี่ อืมฉันไม่ได้อายฉันมีฉันมีความจริงใจกับเพื่อนๆอืม แล้วเธอเป็นไผ่แล้วเธอมีความจริงใจขนาดไหน เธอเข้ามาบูลลี่ฉันก่อนนะจะบอกให้ ถ้ายังไม่เลิกลาเม้นเข้ามาฉันก็จะตอบอยู่อย่างนี้แหละเพื่อเป็นเอาน้ำจิ้มสีสันของช่องเพราะว่าช่องของยายบลน่ะบ่ค่อยมีดราม่านะคะไม่มีดราม่าเราจะไม่ค่อยไปด่าใครเราไม่เราไม่จะไปวุ่นวายกับช่องไหนหรือว่าเราจะไม่เอาใครมาด่าโดยที่ เขาไม่ได้มาเม้นในช่องเรา ยายบลเห็นเขาไปด่ายายบลอยู่ช่องอื่นยายบลก็ไม่ ไม่ได้ไปเอ่ยไม่ได้ไปดึงเขาเข้ามาในในช่องตัวเองเพราะว่า คอมเมนต์ตัวหนังสือลายลักษณ์อักษรมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของเรา อืมมึงจะเอากูไปด่าอยู่ใส่มึงเอาไปด่าเลย แต่มึงอย่ามาด่าในช่องกู มึงด่าในช่องกูกูก็เอาขึ้นมากูก็เอาขึ้นมาแขวนกูเอาขึ้นมาตอบ แล้วมึงจะมา มีหมายศาลมาเพื่ออะไร เออใน ข้อหาอะไร ข้อหาว่ากูไปด่ามึงเหรอก็มึงมาว่าในพื้นที่กูก่อน โดยที่กูไม่ได้เอ่ยชื่อมึงนะมึงเดือดร้อนเองมึงเสือกเองอ่ะเออใช่ไหมทุกคน เออว่าเร็วกะโอ้ยตายแล้ว กาแฟยายบลเย็น เอาคลิปนี้เอาพ่อหอมปากหอมคอจิบจิบเขาไม่เลิกลาเราก็จะเอามาเป็นน้ำจิ้มอยู่อย่างนี้เลยทุกคนแต่ก็จะสลับกับเรื่องราวต่างๆในในชีวิตประจำวันของยายบลนะคะทุกคนเอาสำนีก่อนมื้อนี้ยายบลก็จะกินแบบนี้แหละกินไข่ต้มแล้วก็กินไข่ต้มกับซอสแล้วก็นี่เลยนะก็เหมือนเดิมนะคะกาแฟแล้วก็น้ำวิตามินซีคอลลาเจนนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับกำลังใจนะคะทุกคนไปใส่บ่ได้คือเก่าล่ะประมาณผลละสองสามมือมะขามแช่อิ่มก็ยังไม่ได้ทำสำหรับใครที่จองไว้รอก่อนนะคะเพราะว่ามันไปมันไปเอาบ่ได้พี่น้องฝนมันตกมันไปเอาบ่ได้รอก่อน อ่าใต้น้ำพริกน้ำพริกปลาทูปลาร้าบองครีมยี่บนมี่นะคะผู้ใดอยากได้สั่งถามได้แต่ว่ายกเว้นมะขามแช่อิ่มยังนะคะตอนนี้อ่ะบ๊ายบายทุกคน